สวัสดีครับ ผม is your boy ธามไทสไนเปอร์นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น FreeFire โดยใช้จอยนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีไว้ให้เล่นจอยนะฮะ คือผมก็ต้องมานั่ง setting set เป็นวันอะเอาว่าฝืนอะอยากรู้เป็นไงก็ไปดูเลยครับ Yes. อู้อู้อู้ What? Oops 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 เอายังไงล่ะเรายังไงล่ะ เออ ลงไปดิ ลงไปดิ โอ้โดนสิวะ แปะไปเลย Oops อืมไหนอะ Oops เอาดิ อู้ อู้
อย่าวิ่งมาตรงนี้ดิ
เอาจริงยังอ่ะ
เอสอ้าวเขายิงกันเองเขายิงกันเองครับ เสือกเสือกเลย
อ้าวล่วงไปหนึ่ง ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
ต้อง จะล่วงอยู่แล้วแต่เขาฮิว
ไม่
บอดกายวอได้
นี่ไม่น่าบอดนะไอ้เหี้ยใน
ใช่
skin ขนาดนี้ ล่วงไปหนึ่ง ทอมสันอะ นี่เล็งพี่หัว แย่งพี่กูเหรอไปเด้อ
เอ้ยมันยืนอยู่กับที่มันยืนอยู่กับที่มาไล่ต่อยเร็ว
มัดมัดไปมัดไป
มาต่อยเร็วมาต่อยเร็วมันย่อมันย่อแล้วมันย่อแล้วมันย่อแล้วเร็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 วมันย่อแล้วมันย่อแล้ว
ใช้หมัดใช้หมัดใช้หมัดทุกคน
นี่ นี่
ย่อมึงอะย่อ ย่อย่อมึง ย่อมึงอะ
ปะ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะทำอะไรอ่ะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ
โอ้ไปนู่นอะ
โอ้
สองตัว
แม่ แม่ล้มไปหนึ่ง แม่ แม่แม่ล้มไปสอง
อยู่เต้น
วิ่งเข้าคอนเทนเนอร์ กระโดดมา มันรอมันรอไอ้นี่มันรอ สวย
รอเหรอรอเหรอ
โอ้โห
วิ่งลงมาตัวนึง
เปิดไมค์คุยด้วยหน่อยครับคุณพี่ครับ
ได้เลยจ้า
จ้า
<laughs>
แมน
อยู่มันอยู่ข้างบนจ้า
ยิงเลยครับยิงเลยครับ ผมรู้ว่าคุณเป็นมวยแล้วเป็น
ตัวเดียวตัวเดียวหลัง
นะไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบจ้าเดี๋ยว ยิงเพื่อนกัน
มันขึ้นไปแล้ว Thank you จ้า
น่า
ชื่อสมิงขาวเหรอครับจะสมิงดำก็ไม่ได้ต้องส่มิงขาว
นี สมิงมันไม่ดำไงมันขาวไง
อ๋อ
บ้านอยู่ในดงไง คือสมิงขาวเนี่ย
เท่จริง อ้าว
อย่าบอกว่าไม่ล่วงไอ้เหี้ย สี่กระบอกไอ้สัตว์
มาผิดทางแล้วจ้า จะไม่ให้เขาเล่นกันเลยเหรอ
ต้องทำใจคนนี้คนเขาโหดเขาเก็บกดไง
อ๋อ
แพ้มาสามตาแล้ว
ทำไมมันเศร้าจังเลยฮะ
แต่แต่ก็ไม่เปิดไมค์สักทีหรอก กลัวแม่ด่ามั้ง ไป TIMETHAI สไนเปอร์
แบกผมด้วยนะผมใช้จอย
อะจอยอะไรวะ
จอย PS4 ครับ
ผมบ้านนอกครับผมไม่รู้จักดอก อ่ะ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  เออเออ
โอ้จอยค้าง
ไอ้เหี้ยโอ้ยตุ๋ยกูอีกแล้ว หมดเลยกำลังใจ
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็น
รู้เลยว่าต้องวิ่งมาไงพวกไก่เดี๋ยวมึงรู้ กูเป็นใคร
เป็นใครครับ <laughs>
สวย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 
อุ้ย ไปไหนขึ้นไม่ได้
เอา
สวัสดี บ๊ายบาย
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัดไม่ไหวแล้วนะฮะตาจะบอดเอานะครับผม ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรก็คิดไว้ในใจแล้วกันนะครับไม่ต้องบอกผมหรอกหลอกหลอกพิมพ์มาข้างล่างได้เลยครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you around peace.